สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในวันหวยออกวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องวุ่นๆค่ะ กรณีกองสลาก พลัส ถูกอายัดบัญชีนะคะ ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ เนื่องจากเจ้าของเนี่ยก็คือคุณน็อตกองสลาก พลัส หรือว่าคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการพนันและการฟอกเงินนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่กับกองสลาก พลัส นะคะ จะต้องทำยังไงคะ เมื่อถูกรางวัลค่ะ มีแนวทางดังนี้นะคะ หนึ่ง ท่านจะต้องตรวจสอบค่ะว่าถูกรางวัลจริงหรือไม่ และก็สอง เมื่อถูกรางวัลแล้วให้นำหลักฐานเดินทางมายังบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด แสดงหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ และพนักงานที่จะไปอำนวยความสะดวกและตรวจสอบให้ สี่ ค่ะ หากเป็นเจ้าของตัวจริงก็จะได้รับสลากไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งด้วยตนเอง ย้ำนะคะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่มีการโทรศัพท์ไปแจ้งว่าถูกรางวัลค่ะ ตรงนี้ก็ฝากให้ระวังมิจฉาชีพกันด้วยค่ะ พลตำรวจตรีอรรถพร วงศิริปรีดา ผู้บังคับการตำรวจนครบาลได้ประสานงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอบปากคำพยานชาวสิงคโปร์ กรณีตำรวจตั้งด่านรีดไถเงินนักท่องเที่ยวกลุ่มดาราสาวไต้หวันแล้วนะคะ ตามที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเป็นผู้อ้างถึงค่ะ และหากได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะแจ้งข้อหากระทำความผิดเพิ่มนะคะ เช่นตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ กรรโชกทรัพย์ เรียกรับสินบนและข้อหาอื่นๆมากันที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการเตรียมการเลือกตั้งค่ะ ล่าสุดคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้ออกประกาศเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสสสี่ร้อยคนทั่วประเทศแล้วนะคะ โดยจังหวัดที่มีจำนวนที่นั่งสสมากที่สุดค่ะ สาม อันดับแรกก็คือ หนึ่ง นะคะ กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม คน รองลงมาคือจังหวัดนครราชสีมา สิบหก คน และจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีจำนวนเท่ากันคือ สิบเอ็ด คนค่ะ ส่วนการย้ายพรรคของบรรดานักการเมืองนะคะ ล่าสุดนางสาวทิพานันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้ ได้เดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไปตามความคาดหมายค่ะ โดยคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติมั่นใจว่าหากส่งนางสาวทิพานันลงสมัครสสเขตก็จะได้รับชัยชนะ